เหตุในการย้อมมาจากการบังคับที่มันปรุงแต่งเนี่ยด้วยปัญญาอำนาจปัญญาเข้าไปสู่ตัวการไม่ปรุงแต่งทิ้งการไม่ปรุงแต่งก็เป็นอาการของจิตเพราะงั้นเมื่อรู้ตัวว่ามันไม่ปรุงแต่งมีสติเลองได้ว่านี่มันไม่ปรุงแต่งก็ต้องกลับไปที่วิตกใหม่ไปตั้งวิตกใหม่ที่เราเริ่มต้นใหม่ยังไงถูกต้องไหมครับจนกระทั่งมันเกิดการแบบไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งยังไงเราก็กลับไปที่วิตกใหม่อยู่กับวิตกอยู่วิตกวิตกแล้วก็ประองวิตกว่าเป็นวิจารแค่นั้น พอมันกับเข้าสู่ภวังจิตอการไม่ปแติทั้งหลายเนี่ยที่เรารู้มันจะมาตัวไปสู่ความเป็นผู้เบกขาตรงนเนี้ยเขาเรียกจตุตตชานที่เขาว่ามันมีสติลอยเด่นอยู่วางตัวเป็นอิอุเบกขามัธยสล,ละวังอันนี้คือฌาเนเต็อำนาจแห่งจิตมีอยู่แค่นี้ในด้านของหลักของรูปฌานม,มีแค่นี้จะอธิบายเป็นปริยายโอ้โหยังสามวันก่อนอธิบายไม่จบ และไม่มีใครเข้าถึงตรงนี้ด้วยยากพ้อมเป็นหลักของพทธแท้ไม่มีในของพวกพราโกฮินดูหรือว่าศาสนาใดที่เข้าถึงชานสี่ตรงนี้ได้เพราะมันต้องไปเรว่อำนาาแห่งปัญญาครับแต่ถ้าหาว่าเป็นเรื่องของไม่ใช่ปัญญามันก็เป็นเรื่องของอรูปฌานไปเอาความว่างมาเป็นอารมณ์เอาความไม่รู้ไม่ชี้มาเป็นอารมณ์เอาอากาศมาเป็นลมเอาสัญญาเดยดต้องดับสัญญามาเป็นอารมณ์แล้วเราไปหลงลองนั่นหมดนี่คือการ ทำกรรมฐานแห่งพุทธและทำอย่างเนี้ยมันจะเข้าไปสู่เลยว,วิธีสัญญาของความเป็นพุทธะคนที่เข้าถึงชานสีตัวนี้ได้เมื่อได้รลบผู้เมื่อให้มีผู้ที่มีทรงคุณธรรมปัญญาชี้แนะทางจิตเขาจะเกิดปัญญาญา,านขึ้นตขาตรงตัวหลักๆก,ก,ก็คือเขาจะได้บุพเพนิวา,าสามันจะมีกําลังสติรละลึกได้ยิ่งแ่เลยว่าเ,เราเคยเกิดเป็นไรนอเมันจะลึกขึ้นมาได้เลย มีนละข้ามไปแม่งเป็นร้อยๆเป็นพันล้านๆโดยที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยันให้เราหรอกเรายืยนยันได้ตัวเราเองเลยและมันก็เป็นแค่สัญญาดีไม่ใช่เราด้วยแต่เราเลิกได้อ๋อผูเคยเกิดเป็นเต่าเมื่อถึงเต่าเคยเกิดเป็นเต่าโอ้โหมนเลิกได้ต,ต,ตัวเองอยู่ในกองไฟก็เลิกได้ตัวเองอยู่ในจุดกินก็เลิกได้โดนข้าฟันดโดนหโหเลิกได้หมดนะครับเคยลงนรกไหมมันก็จะบันทึกในสัญญาเหมือนกันแหง เลยลงนั้นลงนี่จริงๆแนละ้วมันเป็นการปรุงแต่งอย่างนรกจริงก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีข้าก็เข้าไปเห็นความจริงชัดวมันไม่มีในโลกไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกวันนี้แม้แต่นิพพานก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งจิตท,ที่มันมีก็เกิดมาจากการปรุงแต่งจิตให้เกิดสมมติมันถึงได้มีขึ้นมาแต่ถ้าพวกเรารู้เออนี่เป็นสมมติเราไม่รู้หรอกเพราะเราอยู่ในสมมติที่เป็นสมมติมันไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยตัวทางจิต พุทธศาสนาเป็นเรื่องของปัญญาแต่ว่าเรื่องสมาธิเรื่องศีนี่เป็นองประก,กอบบางคนไม่จำเป็นต้องมีศีไม่จะเป็นก็ไม่จำเป็นต้องมีสมาธิก็ได้เป็นโจรห้าร้อยก็ได้แต่มันมีปัญญาเกิดอ่ะมันได้เจโตขึ้นมามันก็เอาหน้าเห็นเจตเจโต,จโตนั้นเป็นเจตนาจิตที่ไม่ใช่มีตัวเราก็เป็นเจ้าของแต่มันมาสาเหตุปัจจัยเกิดกมาการเพ่งในเรื่องหลายเนี่ยเกิดเจโตได้ส่วนปัญญาที่เราเรียกปัญญาวิวตติเนี่ยมันเกิดจากการที่เราผสมประสานจากตัวสมมติเนี่ยเข้าไปจีสมมติ ประกบอบจนเข้าไปถึงความรูแจ้งคือวิมุตติเห็นความเป็นสมมติทั้งหลายวิมุตติคือความเห็นตรงข้ามที่เราเอาศัยสมมติร่วมเป็นสมมติตัวนี้เราหาคนเข้าไปเห็นในยากมากข้าเองที่เข้าไปรู้เห็นตรงนี้ได้ก็เ,เกิดการฝึกฝนแต่ไม่ใช่ว่าเราฝึกฝนตามที่ข้าว่าแล้วมันจะเป็นตัวการนติเราจะรู้ มนัสยเหตุปัจจัยเยอะแยะเยอะแยะมากเยอะแยะมาก,ๆๆมากพวกผีบอกว่าอพันคนจะมีอย่างข้าทุกคนข้าโอ้โหขนาดนั้นเลยอพันคนไม่พันคนพันปีจะมีสักคนมันนึงครุเครื่องก็มันเลยเข้าใจความเป็นจริงของมนุษย์เนีอ<ม>ในอัตภาพที่เราเป็นปลูกแมค้าเราก็อยู่ในสภาวะของแมค้าไม่ใช่ไมนเงียบเป็นสักกะเบอือ ธรรมชาติเราเป็นไงก็ว่าไปอย่างนั้นเราธรรมชาติเราเป็นผู้ร้ายก็แสดงบทผู้ร้ายเราไม่สามารถที่จะไปบังคับตัวเราได้หรอกนะก่อนว,ว่าเราบังคับความคิดได้ไหมได้ครับถ้ารับได้นะักเกตมองหน้าข้าเกยันคิดในใจจะ,จะไม่เรียกอาจาร,รย์ว่าไอ้เหี้ยแรงไอ้เหี้ยขึ้นระนาวเลยเราบังคับไม่ได้หรอกถูกไหมฮะ <c oughs> ถ้าบังคับได้คือเราก็มีอำนาจสมาธิแต่นั่นคือการข่มมันแค่ไปเจือจางวิธนาทางดนะ้านความคิดแต่เราเนี่ย สามารถที่จะเลือกจะไม่แสดงออกได้ไงครับและเลือกยังไม่รกระทาได้เห็นไหมรบทั้งหลายพบคือเหตุที่จะกอ่อเพราะมันมันมันไม่ครบมันไม่ครบไม่ครบอ,อประกอบเพราะงั้นพบจิตมัน